แขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นตามรายงานที่ได้เห็นภาพจากสื่อจากหลายองค์กร แล้วก็จากในส่วนของภาพข่าว เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนา 68 นี้นะคะ ในช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆ ซึ่งประเทศไทยก็ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์แรงสั่นสะเทือนจากหลายพื้นที่ รวมถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของมีผลกระทบต่อเรื่องของทรัพย์สินเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างความวิตกกังวลกับภาคประชาชนในหลายด้าน ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช.ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จึงร่วมกับศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาตินะคะหรือเอิร์ธจัดกิจกรรมเสวนา วิจัยมีคำตอบ ลดตระหนก สร้างตระหนักสู่ทางรอดภัยแผ่นดินไหวขึ้นในวันนี้ ซึ่งได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมท่านจะได้มาสื่อสารในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับบทบาทของอวในสถานการณ์ภัยพิบัติด้วย โดยใช้เรื่องของวิจัยนวัตกรรมค่ะ ซึ่งจากข้อมูลจากการวิจัยนวัตกรรมในส่วนที่ทางวช.และกระทรวงอวได้ให้การสนับสนุนในงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัติ ทั้งในเรื่องแผ่นดินไหว แล้วก็ในกิจการในส่วนของ ปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายวาระนะคะ ซึ่งทางวช.เองก็ได้นำในเรื่องชุดข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติโดยเฉพาะในประเด็นแผ่นดินไหวนำมาเสนอในการเสวนาครั้งนี้ค่ะ ทั้งในรูปแบบการเกิดผลกระทบ แผ่นดินไหว การรับมือ การเตรียมความพร้อมทางด้านวิศวกรรม รวมถึงการตรวจสอบอาคารนะคะ แล้วก็เรื่องของการ ตรวจวัดต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้ทางวช.เองได้ให้ความสำคัญกับการมีศูนย์นะคะ การกำลังคนระดับสูง Hub of Talent ศูนย์กลางการเรียนรู้ Hub of Knowledge ซึ่งผลักดันให้เกิดเครือข่ายในเรื่องต่างๆ ซึ่งในประเด็นภัยพิบัติทางธรรมชาติในเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะคะ วช.ได้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ โดยมีท่านศาสตราจารย์ดร.เป็นหนึ่ง วานิชชัยนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์มาต่อเนื่องในกิจกรรมเรื่องดังกล่าวในช่วงก่อนหน้านะคะ แล้วก็ยังเป็นศูนย์ของการรวมผู้เชี่ยวชาญในด้านแผ่นดินไหวของประเทศไทยด้วย ได้มีการทำงานแบบสหวิทยาการ มีความหลากหลายในการสร้างงานวิจัย นวัตกรรม รวมถึงได้ผลักดันชุดข้อมูลความรู้จากการศึกษาวิจัยที่ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหว และภัยธรรมชาติอื่นๆด้วยค่ะ ซึ่งในส่วนของการทำงานตรงนี้ถือว่าได้มีเครือข่ายทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ในการใช้ประโยชน์ของชุดข้อมูล ป้องกันบรรเทาผลกระทบจากภัยพิบัติแผ่นดินไหว ซึ่งในโอกาสนี้บทบาทสำคัญต่อการนำผลงานวิจัยเพื่อสนับสนุนข้อมูลนะคะ ในหลายโอกาสทั้งในระดับของการออกกฎหมาย มาตรฐาน มาตรการร่วมกับกรมในส่วนของภาครัฐ ในส่วนของหน่วยงานต่างๆ มีการจัดทำคู่มือเพื่อสำรวจความเสียหายร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะทำงานร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ รวมถึงได้มีการให้บริการความรู้แก่ภาคประชาชน ซึ่งในวันนี้วช.ภายใต้กระทรวงอวจึงร่วมกับศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาตินำความรู้มาสร้างความเข้าใจและให้คำตอบในประเด็นที่ภาคประชาชน อยากจะเห็นในกิจกรรมเสวนาวิจัยมีคำตอบลดตระหนักสร้างตระหนัก สู่ทางรอดแผ่นดินไหวค่ะก็ขออนุญาตที่จะได้มีการกล่าวรายงานในโอกาสนี้นะคะแล้วก็ขออนุญาตที่จะได้กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมท่านได้กรุณาที่จะได้มากล่าวถึงในส่วนของบทบาทของอว.ในเหตุการณ์ภัยพิบัติในลำดับต่อไปด้วยค่ะขออนุญาตค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นอย่างสูงด้วยนะครับตามที่ท่านได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้ว่า Hub of Talent and Knowledge ของทางวช.เองจะเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญในการมีสหวิทยาการต่างๆนะครับที่ เครือข่ายของนักวิจัยทั้งระดับชาติและระดับนานาชาตินำความรู้วิจัยนวัตกรรมต่างๆนะครับไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับซึ่งในลำดับถัดไปนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีศุภมาสนะครับที่จะให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมและกล่าวถึงบทบาทของอว.ในสถานการณ์ภัยพิบัติครับและในโอกาสนี้นะครับทุกท่านจะได้รับฟังในประเด็นแล้วก็หัวข้อที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันนะครับและที่สำคัญเลยวช.และอว.นั้นจะผนึกกำลังร่วมกันครับในแบบนี้นะครับต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรัฐมนตรีศุภมาส อิศรภักดีครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการวช.นะคะดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ท่านผู้บริหารหน่วยงาน ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านนักวิจัยแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่าน ค่ะจากสถานการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะซึ่งมีขนาด 8.2 ตามมาตราริกเตอร์นะคะบริเวณรอยเลื่อนสกายเมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมา ที่ผ่านมาพวกเราก็คงจะได้เห็นถึง ผลกระทบแล้วก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ค่ะกระทรวงอว.ในฐานะที่เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้และบุคลากรทางด้านวิชาการเป็นจำนวนมากมีทั้งนักวิจัยและก็ผู้เชี่ยวชาญที่ได้ดำเนินงานวิจัยร่วมกับองค์กรวิจัยชั้นนำทั้งในและก็ต่างประเทศในประเด็นที่หลากหลาย โดยเฉพาะโจทย์สำคัญที่เป็นปัญหาเร่งด่วนและก็เรื้อรังของประเทศซึ่งในประเด็นทางด้านแผ่นดินไหว นับว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายโจทย์หนึ่งนะคะเนื่องจากว่าแผ่นดินไหวเป็นเหตุการณ์ที่ คนไทยเนี่ยไม่ได้คุ้นเคยแล้วก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดได้บ่อยครั้งนะคะแต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ได้เห็นว่าได้เกิดผลกระทบในวงกว้างนะคะทั้งชีวิตทรัพย์สินความเป็นอยู่โดยเฉพาะเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะเราได้เห็นภาพผู้คนมากมายออกมาตามท้องถนนนะคะแล้วก็เห็นภาพความ ชุลมุนวุ่นวายขณะเดียวกันก็เห็นภาพ ความพร้อมนะคะของหลายๆหน่วยงานที่เคยได้มีการซ้อมนะคะโดยเฉพาะแผนอพยพต่างๆ ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้กระทรวงอวได้ระดมสรรพกำลังนะคะจากหลายๆหน่วยงาน ในกระทรวงรวมทั้งมหาวิทยาลัยเพื่อช่วยสนับสนุนข้อมูลและก็การทำงานด้านวิชาการเพื่อรับมือกับผลกระทบ ที่ตามมานะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของประเทศขึ้นนะคะ ซึ่งความร่วมมืออันนี้นะคะอาทิเช่น ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือว่ามจพ.นะคะได้นำทีมหุ่นยนต์กู้ภัย IRAP Robot นะคะมจพ.เข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะที่บริเวณ ตึกสตง.ที่ถล่มลงมานะคะซึ่งโครงการมจพ.เนี่ยเขาได้รับทุนจากกระทรวงอว.มา หลายปีมากๆเลยนะคะแล้ว สุดท้ายเนี่ยวันนั้นทางที่กำนีก็โทรมาบอกว่าเนี่ย ทุน วิจัยต่างๆที่ได้รับมาจากกระทรวงหลายๆปีเนี่ยวันนี้เนี่ยทางทีมหุ่นยนต์กู้ภัยเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยชีวิตประชาชนจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นพระเอก เลยนะคะในการที่เข้าไปช่วย หุ่นยนต์ที่มีความแม่นยำสูงนะคะได้เข้าไปช่วยจับสัญญาณชีพนะคะได้เข้าไปช่วยวัดระดับปริมาณอากาศต่างๆนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้มนุษย์เนี่ยได้เข้าไปในจุดที่ มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะ ค้นพบผู้ที่รอดชีวิตได้นะคะ รวมทั้งทางกระทรวงเองเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือด้านการตรวจสอบอาคารและการแพทย์นะคะหรือตัวย่อว่าสปกอวนะคะโดยที่ศูนย์นี้นะคะจะทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช้ในการประเมินความปลอดภัยของอาคารที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่ง เราคงจะเห็นว่า กรุงเทพเมืองของเราเนี่ย มีตึกสูงเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ตึกที่ทำงานหรือว่าที่พักอาศัยนะคะรวมทั้งยังมีแฟลตมีอะไรต่างๆมากมายนะคะไม่แพ้ ประเทศเจริญอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่า แทบจะทุกตึกนะคะได้รับผลกระทบนะคะกระทบ เบามากกระทบแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆตึกเนี่ยตอนนี้คือสิ่งที่ request ก็คือ request ผู้ที่จะเข้าไปตรวจนะคะเพื่อที่จะ สำรวจความเสียหายแล้วก็ดูเรื่องโครงสร้างว่ามีความรุนแรงระดับไหนนะคะ รวมทั้ง ศูนย์นี้เราก็ได้จัดทีมแพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยนะคะ กระทรวงเราเองมีสถาบันศึกษาหลายแห่งที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมนะคะเรามี170มหาวิทยาลัยนะคะซึ่ง แทบจะทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ มีหน่วยงานเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรม โดยเฉพาะโครงสร้างอาคารและก็การแพทย์นะคะ ที่มีความพร้อมในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรวจสอบ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเรื่องของโครงสร้างอาคาร และก็ความปลอดภัยในอาคารนะคะ รวมทั้งให้บริการและให้คำปรึกษาทางด้านการแพทย์ ซึ่งสถาบันอุดมศึกษาของเรายินดีที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนในสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วและปลอดภัย เช่นเดียวกับหลาย ๆ ครั้งที่ประเทศไทยเผชิญอุทกภัยเผชิญภัยธรรมชาติต่าง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานะคะทางกระทรวงอวเราเอง โดยมหาวิทยาลัยต่างๆ 170 มหาวิทยาลัยที่กระจายอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ ก็ได้ มีส่วนร่วมนะคะ รวมทั้งหลาย ๆ ที่ก็เป็นหลักในการที่ช่วยผู้ประสบภัยเรื่องน้ำท่วมได้ วันนี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะคะ ทางกระทรวงอวเองโดยมหาวิทยาลัยต่าง ๆ เนี่ยก็เป็นหลักนะคะ ในการที่จะ ช่วยกันกับหน่วยงานหลัก ๆ ในกระทรวงอวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาทิเช่นวชนะคะ ซึ่งก็มีศูนย์อะไรนะคะพี่กุ้งชื่อเต็ม ศูนย์ภัยพิบัติ ศูนย์วิจัย แผ่นดินไหวนะคะ ซึ่งถือว่า เป็น ต้องบอกเป็นวิสัยทัศน์นะคะ ของทางวชนะคะ ซึ่งจริงๆ เรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนไทยเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มันเคยเกิดมันก็แบบเบามากนะคะ จนคนจำไม่ได้ว่าเคยเกิดขึ้นแล้วเพราะมันไม่ได้เกิด ความเสียหายหรือความกระทบในวงกว้างนะคะ แต่ว่าก็ ดิฉันก็เพิ่งทราบนะคะ ว่าวชมีศูนย์นี้วันนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมมากๆเลยนะคะ ในวิสัยทัศน์และคิดว่าน่าจะไม่มีหน่วยงานไหนนะคะ ที่ได้ เชิงต้องบอกว่ามันเป็นการทำงานเชิง preventive นะคะ คือเชิงรุกนะคะ แล้วก็เชิงป้องกันนะคะ เราจะคิดว่าภัยธรรมชาติมันเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะมันเป็นภัยธรรมชาตินะคะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่กับใครที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะช่วงที่ เดี๋ยวนี้โลก มันเปลี่ยนไปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อากาศอะไรทุกอย่างมันก็มีความแปรปรวนนะคะ เกิดหิมะตกในประเทศที่ไม่เคยตกในเดือนที่ไม่เคยตกนะคะ เกิดอากาศร้อน น้ำแข็งละลายหิมะละลาย ในจุดที่มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้ววันนี้เราก็เกิดแผ่นดินไหว ซึ่ง ถือว่า ถามว่า 8 ริกเตอร์ก็ถือว่ามีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเราดูที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นที่เราเห็นใน simulator ของเขาเนี่ย 8 นี่คือแรงมากนะคะ แต่ว่า ก็ถือว่า ทางวช.เนี่ยต้องขอแสดงความชื่นชมจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดภัยพิบัตินี้ขึ้นนะคะวช.ก็ถือว่าเป็นหลักของกระทรวงอวนะคะในการที่จะ รับมือตั้งรับนะคะรวมทั้ง จะมี อินโฟกราฟิกชุดหนึ่งอะค่ะที่วช.ทำออกไปแล้วก็ได้เห็นว่าได้รับความนิยมแล้วก็เผยแพร่กันมากก็คือชุดที่จะเป็นสีส้มเดี๋ยวนะมันเริ่มจะเสียสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะอันนั้นเนี่ย คนชื่นชมมากเลยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็น indicator ตัวหนึ่งนะคะที่จะสกรีนเบื้องต้นนะคะสำหรับ ความปลอดภัยของผู้ที่จะ กลับเข้าไป อยู่ในอาคารไม่ว่าเป็นที่ทำงานหรือที่พักอาศัยนะคะเพราะฉะนั้น หลายๆสิ่งเนี่ยก็เกิดขึ้น ในกระทรวงอวนะคะโดยเกิดจากทางวช.นะคะเราก็ต้อง แสดงความชื่นชมนะคะแล้วก็ กลับมาที่มหาวิทยาลัยนะคะสถาบันศึกษาต่างๆซึ่งทำงานร่วมกับวช.นะคะในปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรนะคะพระนครเหนือ ลาดกระบังเชียงใหม่ขอนแก่น มหาลัยบูรพาแล้วก็มทรหรือว่ามหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง9แห่งก็ได้เข้ามาร่วมทำงานกับทางกระทรวงนะคะก็โทรศัพท์หากันตั้งแต่วันศุกร์นะคะว่า ใครจะทำอะไรที่จะเข้ามาช่วยได้บ้างนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถติดต่อศูนย์สปกอวเนี่ยโดยส่งข้อความนะคะทั้งง่ายที่สุดเลยไม่ต้องจำไม่ต้องจดก็คือเข้าไปในเพจ Facebook ของกระทรวงนะคะแล้วก็เข้าไปใน Inbox Messenger นะคะแล้วก็ แจ้ง รายละเอียดของอาคารของพื้นที่แล้วก็สิ่งที่ต้องการรับความช่วยเหลือนะคะก็จะมีการประสานไปยังมหาวิทยาลัยในพื้นที่ ที่ท่านแจ้งเรื่องมาเพื่อที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยด่วนนะคะก็ เราก็ทำงานไม่มีวันหยุดนะคะวันนี้ก็ทุกคนก็เป็นวันหยุดของทุกคนนะคะแต่ว่าทุกคนก็ ยินดีที่จะมาร่วมนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เรารอไม่ได้นะคะยังมีคนที่ไม่สามารถกลับเข้าไป ในตึกที่ทำงานของตัวเองหรือว่าที่พักอาศัยของตัวเองตอนนี้ก็ยังมีอีกเยอะมากนะคะคอนโดแฟลตอะไรหลายๆที่ที่มันพัง ส่วนกลางพังลงมาในห้องพังลงมาโครงสร้างต่างๆเห็นได้ชัดว่าพังเนี่ย ก็ยังมีจำนวนเท่าที่ได้รับรายงานก็คือมีจำนวนเยอะมากนะคะคนก็ต้องหาที่อยู่อื่นกันในช่วงนี้นะคะจนกว่าจะ ขยับขยายอะไรได้แต่ว่าตึกที่มีความเสียหายหนักเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโจทย์ยากของผู้พักอาศัยนะคะ ค่ะในเรื่องของการใช้ Traffy Fondue นะคะ หลายๆท่านคงเคยได้ยินนะคะ สมัย Traffy Fondue นี่เป็นแอปของสวทช ที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็ได้แจกไปยังหน่วยงานรัฐบาลต่างๆมากมายนะคะที่คนรู้จักเยอะๆเนี่ยรู้จักจากกทมนะคะกรุงเทพมหานครซึ่ง เป็นแอปที่เอาไว้แบบ แจ้งทุกเรื่อง ที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่อตันอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะเราคงรู้จักและอยากแจ้งอะไรกับกทมก็แจ้งไปแล้วก็ ได้รับ feedback โดยเร็วนะคะครั้งนี้เนี่ย เราก็ได้เปิด พัฒนาแอปนี้ขึ้นมาโดยด่วนเปิดอีกช่องทางในการที่จะรับแจ้งข้อมูลจากประชาชนเกี่ยวกับรอยร้าวต่างๆในอาคารนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้น Traffy Fondue เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะส่งภาพ แล้วก็ข้อมูลรอยร้าวที่พบเห็นในบ้านเรือนอาคารสำนักงานคอนโดมิเนียมหรือว่าแม้กระทั่งบ้านสิ่งปลูกสร้างต่างๆใดๆนะคะผ่านช่องทางที่ใช้งานง่ายมากก็คือถ่ายรูปบนมือถือแล้วก็ส่งเข้าไปก็จะทำให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะรับรู้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็นำไปสู่การประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นนะคะโดยทีมวิศวกรอาสาซึ่ง Traffy Fondue เนี่ยเป็นแอปที่คนกรุงเทพค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแล้วแผ่นดินไหวรอบนี้ก็เป็นรอบที่มันเกิดในกรุงเทพเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เคยใช้แอปนี้อยู่แล้วหรือท่านที่ไม่เคยใช้นะคะท่านเข้าไปใช้เนี่ยความเชื่อมโยงกับทางกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตต่างๆเนี่ย เขาก็จะสามารถ feedback ได้เร็วๆเพราะว่าทางกทมเนี่ยเขาทำงานร่วมกับสวทชใช้แอปนี้ มาหลายปีมากๆแล้วนะคะค่ะจนถึงขณะนี้นะคะมีประชาชนแจ้งข้อมูลแล้ว ประมาณ 10,000 เรื่องนะคะในเฉพาะเรื่องแผ่นดินไหวนะคะประมาณ 10,000 เรื่องแล้วก็กรุงเทพมหานครร่วมกับทีมวิศวกรอาสานะคะได้ทำการประเมินไปแล้ว 6,000 เรื่องนะคะก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเพื่อสร้างความอุ่นใจแล้วก็ช่วยกัน เยียวยาฟื้นฟูให้กับประชาชนท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนก็ยังไม่รู้ว่า มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่ามันจะนอนตรงนี้ได้ไหมจะไปทำงานตรงนั้นได้ไหมนะคะ Traffy Fondue ไม่ใช่เป็นแค่ระบบรับแจ้งนะคะแต่ว่าเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง ภาครัฐกับประชาชน ให้ได้ยินเสียงกันให้เข้าใจกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันได้ทันท่วงทีนะคะเราก็ กระทรวงอวเองเรามีความภูมิใจที่นวัตกรรมจากฝีมือคนไทยเนี่ยนะคะ ได้มีส่วนช่วยลดความกลัวความวิตกกังวลในความไม่แน่นอนแล้วก็ช่วยให้เกิดการประเมินความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อให้ความช่วยเหลือสามารถขยายไปยังพื้นที่อื่นๆได้นะคะทั้งท้องถิ่นอบต.เทศบาล จังหวัดต่างๆนะคะตลอดจนคอนโดหรือว่าอาคารสำนักงานที่ต้องการใช้ระบบนี้เพื่อรวบรวมแล้วก็ติดตามข้อมูลความเสียหายจากแผ่นดินไหวสามารถสมัครใช้งานได้นะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ หน่วยงานต่อมาคือหน่วยงานจิสด้านะคะ เราคงจะได้เห็น ภาพถ่ายดาวเทียมต่างๆ ที่ ได้รับการสนับสนุนจากดาวเทียมต่างๆโดยเฉพาะทีออส2ที่เราเพิ่งปล่อยมาได้ไม่ถึง2ปีนะคะ เราก็ได้เห็นภาพถ่ายจิสด้าตอนนี้ก็คือเปรียบเทียบภาพก่อนเกิดเหตุนะคะ เพื่อประเมินความเสียหายในวงกว้าง ซึ่งตามภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นเขาถ่าย ตึกที่ถล่มก็ดีนะคะ เราก็จะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ตึกที่ถล่มแล้วนะคะ อาคารข้างๆ หลังคา ตึกรามบ้านช่องถนนหนทางเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเอาเข้าไปแก้ปัญหาได้นะคะ แล้วในเมืองที่เป็น จุดเริ่มของแผ่นดินไหวก็คือเมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมานะคะ เขาก็ได้ถ่ายรูปสำรวจเช่นกัน before กับ after ก็ได้พบรอยแยกของถนนของสะพานของทางด่วนนะคะ สายย่างกุ้งมันทะเลพังถล่มสะพานอังวะพังถล่มนะคะ การพังทลายของตึกของสิ่งปลูกสร้าง การเกิดรอยแยกตามพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่ริมแม่น้ำนะคะ อย่างเช่นแม่น้ำอิราวดี แม่น้ำมิตะเงะเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ ถ้าไม่ใช้ดาวเทียมถ่ายก็อาจ จะเป็นเครื่องมืออื่นที่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพรวมชัดนะคะ เท่ากับทาง THEOS 2ที่เขาถ่ายออกมานะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ พระเอกของ กระทรวงอวงานนี้ก็คือศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาตินะคะ ของทางวชนะคะ ซึ่งได้ทำงานร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะ ในการออกกฎกระทรวงและมาตรฐานการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหว แล้วก็จัดทำคู่มือสำรวจความเสียหายขั้นต้นนะคะ ศูนย์ยังได้ร่วมกับกรมอุตุนะคะสำหรับระบบตรวจวัดแผ่นดินไหวนะคะ ได้ร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในการให้ความรู้และบริการวิชาการแก่ประชาชนนะคะ ตลอดจนที่สำคัญก็คือได้ส่งทีมวิศวกรอาสานะคะเพื่อที่จะร่วมตรวจสอบอาคารต่างๆ อย่างเร่งด่วนนะคะ พี่กุ้งอย่าลืมไปตรวจตึกพึ่งด้วยนะ ตึกตัวเองอะ22 ชั้นเหมือนกัน ยังไม่ได้ไปตรวจเลยอะพรุ่งนี้จะไปทำงานยังไง ค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็ยังต้องของกระทรวงอวก็ยังให้ work from home อยู่นะคะ เพราะว่ายังตรวจกันไม่เสร็จ ตึกของพึ่งนี่น่าจะสูงสุดแล้วค่ะในกระทรวงอะค่ะ ในบรรดาทุกหน่วยงาน แล้วแต่ที่อยู่ชั้น 22 ด้วยนะคะ โชคดีที่วันนั้นไม่ได้อยู่ชั้น 22 วันนั้นอยู่อีก ตึกหนึ่งอยู่ชั้น 2 นะคะ ก็เลยอยู่กับท่านปลัดก็เลยยังลงไหวก็ยังนึกว่าถ้าอยู่ชั้น 22 จะทำยังไงนะคะ แต่ก็ต้องเดินอยู่ดีไม่รู้จะทำไงนะคะ แต่ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะวันนั้น ไม่ได้อยู่ชั้น 22 ค่ะ ก็ สุดท้ายนี้นะคะ ในนามของกระทรวงอวนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลทางวิชาการต่างๆนะคะ ตลอดจนองค์ความรู้นะคะ จากสรรพกำลังของพวกเราทุกๆหน่วยงานในกระทรวงอวนะคะ จะถูกส่งต่อแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสังคมนะคะเพื่อที่จะ ลดความตระหนก ลดความไม่แน่ใจ ลดความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ สร้างความตระหนักรู้นะคะ ตลอดจนสามารถที่จะบูรณาการความร่วมมือในการลดความเสี่ยง แล้วก็ผลกระทบจากภัยพิบัติในอนาคต ด้วยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กรุณาสละเวลาในวันหยุดมาเพื่อที่จะมาช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ รับรู้ถึง อีกช่องทางหลักช่องทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้ท่านกลับไปใช้ชีวิต แบบปกติและโดยเร็วที่สุดนะคะ รวมทั้ง ลดความ ไม่ แน่ใจไม่มั่นใจให้กับทุกๆท่านนะคะ แล้วถ้ามีสิ่งใดที่ท่านไม่เข้าใจไม่มั่นใจ อยากจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ช่องทาง ง่ายๆก็คือ เพจ Facebook ของกระทรวงนะคะ เข้าไปใน inbox ค่ะ มีแอดมินรอที่จะส่งต่อเรื่องให้กับ ทุกๆหน่วยงานของเรา ซึ่งเรามีเยอะมากนะคะ แล้วก็มีทุกจังหวัดด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ เป็นนโยบายของกระทรวงที่เราจะให้บริการ พี่น้องประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูหลังเกิดภัยพิบัตินะคะ เป็นภารกิจหลักนะคะ ที่อวส่วนหน้าทุกๆจังหวัดที่เรามีอยู่ทุกจังหวัดนะคะ รวมทั้ง หน่วยงานทุกหน่วยงานหลักในกระทรวงอวนะคะ เราได้เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเตรียมคนเตรียมงบประมาณนะคะ เตรียมทรัพยากรต่างๆที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติใช้ชีวิตในประจำวันได้เหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีศุภมาส อิศรภักดีเป็นอย่างสูงนะครับลำดับถัดไปจะเป็นการถ่าย